สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องทิดหนวดV2 Channel พี่น้อง มื้อนี้ พาเมียใหม่มาเปิดโตพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องมากินตำบักหุ่งยามตอนเช้าเอ้ยบ่เช้าเลยพี่น้องสิเที่ยงแล้ว ฝนมันตกพี่น้องอากาศมันมืดเบิ่งคือเช้า ครับก่อนอื่นขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามให้เด้อครับเด้อถึงใหม่ถึงเก่านั่นล่ะครับ มื้อก่อนเขาไปเบิ่งยัง250ตอนนี้มัน280กว่าเลยขอบคุณหลายๆครับ มาพี่น้องบาดนี้ ตำบักหุ่งมื้อฝนตก
อืม
แบบแซ่บพี่น้อง
ใหญ่มาก ของฝาก จากลพบุรี
กากหมูใหญ่พี่น้อง ของฝากจากลพบุรี น้องชายเพิ่น มาทักผมเดนล็อกพี่น้อง ทิดหนวดทักให้เพิ่น ว่าจะเฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง
ค่ำ
มันค่ำครับมันมืดต้องฟ้าวเฮ็ด มันได้กากหมูมาฝาก มาเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำมาดาม มาดามเริ่มกลับเข้ามากล่องอีกแล้ว
ตื่นแล้ว โอ้โห หยิบยาก ไม้ของมือ
หนอดปลาคางครับพี่น้อง ตะพงแสบได้ไหม เฮ้ย
นี่ไงอยู่ตรงนี้ไงไม่ได้ไปไหนเลย
มันตื่นนี่ลูก
กลัวจะโดนทิ้ง ขอกินข้าวก่อนนะ อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง
บ่สำบายพี่น้อง ฉีดวัคซีนมา
อืม กล่อมลูกผ่านกล้องเลย
อืม
แม่ขอกินข้าวก่อนนะครับ คนเก่ง ครับ
อืมมามาลูกกินข้าวมา หากพี่น้องยอดพระคาร
ทุลักทุเลมากเลย อุ้ยอยากกินอ่ะมันเอาไม่ได้อ่ะ
สับสับดิ
มันสับไม่ได้ อืม
เอา
ตอนนี้ต้องเร่งเครื่องแล้ว
อืม อยากแน่นี่เดี๋ยวพี่น้อง
อืมอืม อืม มากินแคบหมูกับแม่เลย หรือแม่ไม่เรียกฮะ อืม คลิปนี้ก็จะน่ารำคาญหน่อยนะหันไปหันมา ครับรีบอยู่ครับรีบอยู่ครับ
มาครับพี่น้องต่อ มาดามไปแล้ว ลูกไส้ให้พี่น้อง เที่ยงง่ายหาข้าวหาน้ำมากินเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ฝนตกพี่น้อง เลยบ่ได้บรรยากาศข้างนอก ว่าสิออกไปตัดหญ้าจั่งใดอยู่เนี่ย กินข้าวจักก่อนยังว่ากันพี่น้อง บวกมาดามอีกแล้ว กากหมูคุยเอาเลยพี่น้อง กินไปเดียวแล้ว มาดามไปแล้ว คักเลยพี่น้องกากหมูใหญ่ๆ อากาศแบบนี้บ่คักปานใดพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่ง บ่คืออากาศร้อนๆ พี่น้อง มันจักสิกินหยังครับ เห็นกากหมู น้องเพิ่นเอามาให้แล้วก็เลย เบิดนำส้มตำนี่ละ ได้พี่น้องเห็นมาดามแล้ว ยังบ่เต็มเพิ่นว่ะ เพื่อนเขียนหน้าเขียนตาพี่น้อง ต่อของหวานพี่น้อง มันทอดกับฟักทองทอดพี่น้อง นำเสนอพี่น้องแซ่บ โอ้ มื้อนี้ให้น้ำจิ้มมาหน่อยแท้ นี่พี่น้อง ทีเด็ดเพิ่นเลยพี่น้อง มีน้ำจิ้มพร้อม หาก็เคยกินพี่น้อง ทิดหนวดก็ได้ เทื่อที่สองครับ เทื่อแรกมื้อวานนี่ติดใจ จัดให้พี่ให้น้องเบิ่งจักหน่อยหมู่กะนาวอะ เผื่อมีคนมักของหวานเนาะพี่น้อง อ่ะพี่น้อง นี่ครับ ฟักทองกับมันพี่น้อง แต่ทิดหนวดมากินมัน แต่ว่ามันมันเบิด เหลือหน่อยเดียว ได้ใส่ฟักทองมานำ อันนี้เอามันก่อนพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง โอ้ พี่น้อง นี่ฟักทองพี่น้อง ฟักทองเบิดเปลือกเลยพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดทอด แซ่บพี่น้อง ลองคิดเบิ่งพี่น้อง หวานๆ แบบแซ่บ กินมัน กินมัน มันแซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง หวานหวาน อีกคำพี่น้อง ปิดท้าย ปิดท้ายพี่น้อง ฟักทอง อีกสักอันก็พี่น้อง มัน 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 มาดามยังบ่อิ่มพี่น้อง เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทิดหนวดนำครับพี่น้อง ฝากอีกเทื่อนึงครับผม กะสุดท้ายขอให้พ่อแม่พี่น้องสุคนพ้นโรคพ้นภัยห่างไกลสิ่งอันตรายเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้คือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับ